พระสเวสุรราคชาทานหรือคุณพระสเสวยเล็กเป็นช้างพลายเผือกเกิดในป่าตำบลกาลออำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะพระบาทสมเด็จพระประมมนทระมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จราชดำเนินทรงประกอบพิธีสมโพธ์ขึ้นระหว่างที่จังหวัดยะลาเมื่อวันที่11มีนาคมปีพุทธศักราช2511พระราชาทานนามว่า พระสเสวสุรคชาทานบรมนริบาลสวามิภักสุภลักษณะเนตราธิคุณทศกุลวิสิทธิพรมพงศอดุลญยาวงตามพระหัตถีประชาชนะสวัสดีวิบูลสกักอักรสยามน,นาสุรภาหนมงคลสารเลิศฟ้าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทได้บันทึกเอาไว้ว่าพระสเสวสุรคชาทานหรือคุณพระเสวสเ,วเล็กถูกพบโดยนายเจเฮงหรตีกำนันตำบลก รอจังหวัดยะลาโดยโขงช้างเดินเข้ามาใกล้หมู่บ้านในเวลากลางคืนพอตอนเช้าก็พบเห็นลูกช้างพัดฝูงอยู่ใต้ถุนบ้านสันนิฐานว่า แม่ช้างจะรู้ว่าลูกช้างตัวนี้เป็นช้างสำคัญและนำมาส่งที่หมู่บ้านเพื่อเข้ามาสู่พระบรมีตั้งแต่ยังไม่หย่านมพระสะเสวสุรคชาทานเคยเป็นพระสะหายในสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อครั้งยังทรงพระยาวและได้ตามเสด็จราชดำเนินแปลพระราชฐา,านไปยังวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่เสมอค่ะ แต่ในวันนี้ขอนําเรื่องราวของคุณพระสเสวตเล็กกับนางเบี้ยวหมาของคุณพระเป็นเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องของท่านคึกฤทธิ์ปราโมทที่แสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีความกตัญญูรู้คุณเมื่อคุณพระสเสวตยังเป็นลูกช้างเล็กๆอยู่ที่บ้านกำนันในจังหวัดยะลาและยังไม่ได้ถวายขึ้นระหว่างนั้นปรากฏว่า หนังเบี้ยวเป็นโรคอย่างหนักขนาดชักกระตุกไปทั้งตัวแทบจะเอาชีวิตไม่รอดอยู่แล้วแต่ก็สู้อุตสาหกระเสือกกระสนคานมาถึงที่คุณพระ,สะเสวตอยู่และเลียก,กินน้ำอาบของคุณพระ,สะเสวตเข้าไปอาการป่วยทั้งปวงก็หายเป็นปกติเดินเหินได้ตามเดิม รอดชีวิตมาได้เว้นแต่ปากที่ยังเบี้ยวอยู่นางเบี้ยวกระตันยูรู้คุณติดตามคุณพระสเวีเรื่อยมาไม่ยอมห่างคุณพระมีเมตตาเอ็นดูนางเบี้ยวถือว่านางเบี้ยว เป็นหมาของคุณพระเมื่อถึงคราวที่คุณพระสเสวีจะต้องเข้ามาอยู่กรุงเทพเพราะเป็นช่างต้นขึ้นระว่างแล้วทั้งคุณพระสเสวีและนางเบี้ยวก็ถุรนทุรายเดือดร้อนมากนางเบี้ยวร้องทั้งกลางวันและกลางคืนจะตามคุณพระมาด้วยเมื่อความซาฟาระอ,องทุรีพระบาท จึงมีพระ,ะราชกระแสว่าช้างทั้งตัวยังเอาไปได้ทำไมหมาอีกตัวเดียวจะเอาไปไม่ได้ให้เอาหมาไปด้วยเถิดสงสารมัน อย่าไปพลาดคนเลยหนังเบี้ยวติดตามเข้ามาอยู่กับคุณพระเสวตเล็กในสวนจิตลด,ดาด้วยค่ะแล้วก็เป็นที่รักชอบของคนในวังเมื่อเข้ามาอยู่ในรั้วในวังก็ได้เลื่อนฐานะเป็นแม่เบี้ยวบางคนเรียกขุนเบี้ยวด้วยซ้ำไปค่ะและได้ออกลูกออกหลานไว้ที่โรงช้างนั้นเป็นจํานวนมากมายแม่เบี้ยวตายไปหลายปีแล้วค่ะ แต่คุณพระสะเสวตก็ยังเลี้ยงลูกหลานแม่เบี้ยวสืบมาเวลาคุณพระสะเวตออกเดินในสวนจิตลด,ดาหมาคุณพระทั้งปงวงก็วิ่งตามเป็นฝูงและเชื่อฟังคุณพระทุกอย่างค่ะเมื่อครั้งพระนางเจ้าอริสเบตแห่งกรุงอังกฤษเสด็จพระราชดำเนินที่พระตำหนักจิตลด,ดา คุณพระสเสวตก็ออกมายืนรับสเสด็จหมาทั้งปวงของคุณพระก็ออกมาวิ่งเล่นกันเต็มสนามผมบังเอิญไปเห็นเข้าก็เข้าไปกระซิบคุณพระว่าหมากระจัดกระจายเต็มที่แล้วคุณพระได้ยินดังนั้นก็ร้องเหมือนเสียงแตรหมาทั้งปวง ก็วิ่งกลับมารวมการบริเวณต้นไม้ใกล้ๆคุณพระไม่สุกสนต่อไปแต่มีอยู่ตัวหนึ่งซึ่งคุณพระออกจะรักมากวิ่งเข้ามาอยู่ใต้ท้องคุณพระอาศัยคุณพระเป็นเงาบังร่มขวานเล่าว่าในเวลากลางคืน หมาหลายสิบตัวเหล่านี้จะนอนแวดล้อมคุณพระใครเดินเข้าไปในเวลากลางคืนก็จะเห่าขึ้นพร้อมกันและถ้าใครขืนเดินตรงไปที่ตัวคุณพระก็คงโดนหมารมกัดตายคุณพระเสวตเล็กมีความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างน่อาอัศาจรรย์ค่ะและเห็นพระองค์ต้องยกงวงขึ้นจบถวายบังคมทุกครั้งโดยไม่ต้องมีใครบอกและถ้าเสด็จพระราชดำเนินลงไปเยี่ยมที่โรงช้างคุณพระ ก็จะเฝ้าไปและถวายบังคมไปเป็นระยะไม่มีขาดจนพระกรุณาตรัสว่าไม่ต้องถวายบังคมบ่อยถึงเพียงนั้นคุณพระจึงจะยอมหยุดถวายบังคมค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวสุดแสนประทับใจที่ถูกบันทึกไว้ว่าปลายประกาของคนสําคัญของคนไทยหนึ่งคนนั่นก็คือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของคุณพระเสวสุราคชาทานช้างคู่บรารมี ของในรหลวงรัชกาลที่9ค่ะ